ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกท่านก็กำลังร่วมมือกันร่วมแรงนะคะ ช่วยกันจัดทำประลัมพิธี ในวันนี้ก็คือ ทำพิธีกวนยาใช่ไหมคะ อาจารย์เก่ง
ใช่ครับ
ยาอะไรคะนี่
เป็นว่านของเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีเป็นว่านยาของตำรับพ่อท่านเขียน
ค่ะ
หลวงพ่อเขียนเขาคิชกูฏ ครับก็ปีนี้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมในสายครูบาอาจารย์ที่เราทำกันมาเป็นปีที่3นะครับ
ค่ะ
ครับก็ถือว่า ปีหนึ่งเราได้เจอกันครั้งหนึ่งแล้วก็สร้างเป็นเภสัชทาน อันนี้ทำแจก แล้วก็ต้นมาก็ดีพิธีกรรมครูบาอาจารย์ท่านมาประทับร่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเสกให้อะไรให้นะครับมาทำพิธีในถ้ำก็ถือว่า เป็น ของทิพย์ ของโลกมนุษย์และเทวดา
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ท่านลงมาช่วยทำอีกอันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้108ประการ
อืม
แก้ข้าวแก้ของแก้ได้สารพัด ถือว่าเป็นของทิพย์
ค่ะ แล้วก็วันนี้ทุกๆท่านที่มาช่วยกันในวันนี้ก็มาด้วยใจนะคะ มาด้วยกันหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ
ท่านคงจะเห็นนะครับที่นี่เป็นเมื่อ2 ปีที่แล้วเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง ปีนี้ มาอีกถ้ำหนึ่งครับกว้างขวางแล้วก็ ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ กิติกรท่านบอกว่าที่เนี่ยเคยเป็นที่ใช้ประกอบพิธีกรรมในสมัยโบราณมา
อ๋อค่ะ
ใช้ในการตีดาบปลูกเสกอันนี้ก็เหมือนกับเป็นที่นั่งที่เราเหมือนกับ เราเหมือนพิธีกรรมที่เคย ทำตรงนี้มาก่อน
ค่ะ
ครับแล้วก็ location ต่างๆเนี่ย เหมาะมากครับทุกอย่างเหมือนกับลงตัวแม้กระทั่งที่ปักเทียนที่วางเครื่องเซ่นบวงสรวงทุกอย่างเหมือนทำไว้มาก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ถือว่าลงตัวมากนะคะ วันนี้เราไม่ได้ใช้หม้อดินนะคะ เพราะว่าด้วยระยะทางแล้วก็ เราต้องเดินลงมาจากถ้ำมันถือว่ายากลำบากใช่ไหมคะอาจารย์เก่ง
ใช่ครับกลัวหม้อแตกครับ
เพราะว่าทุกๆปีเราจะใช้หม้อดินนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตจัดเตรียมของกันก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยชมภาพบรรยากาศกันค่ะ
มุมนี้ครับ
ค่ะขณะนี้นะคะท่านอาจารย์กรก็ได้จุดธูปนะคะ เพื่อจะได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ในถ้ำแห่งนี้ แล้วก็จะได้อัญเชิญปู่ฤาษียาเพื่อมาประทับร่างนะคะทำพิธี กวนยาทิพยโอสถเพื่อแจกเป็นเภสัชทานในวันนี้นะคะ
ทีปมุตตโมพุทธมังคลาสัพพทุกขาปมุญจ เล ธัมโมมังคลาสัมพุทโธวราตากินายโยอนุตตโรสังฆมังคลาสัพพพยาปมุญจเล สังโฆมังคลาสัมพุทโธวราตากินายโยอนุตตโรสังฆมังคลาสัพพโรคาปมุญจ เล
ขณะนี้นะคะปู่ฤาษียาก็ได้เริ่มทำพิธีแล้วนะคะ
พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิ
ก่อนที่จะทำการเทน้ำมันว่านนะคะ ลงไปในหม้อปู่ฤาษียานะคะก็ได้ลงอักขระนะคะที่
สังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ก้นหม้อก่อนเพื่อ ความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคลนะคะ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉา มิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วที่อาจารย์เก่งและพี่ก้อย ได้จัดทำ
ตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานัง
น้ำมันว่านทิพยโอสถเพื่อแจกเป็นเภสัชทานให้กับทุกๆท่านได้นำไปใช้
สรณังกัจฉา มิ
สำหรับเพื่อรักษาโรคแล้วก็บรรเทาโรคนะคะ
ปัจจมาเลเจโนนาโถปัตโตสัมโพธิพุทโธมังกตุสัจจัง
ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์กรเป็นอย่างสูง
ปะกาเสติธัมมังจักขังภวัตเย
ที่เมตตา
เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังเอเตนะสัจวัจเจนะสัพเพมาราปยันตุ
อัญเชิญปู่ฤาษียา ลงมาประทับร่างเพื่อประกอบพิธีในวันนี้ค่ะ
โน นะโมเมสัพพพุทธานันทวาติงโสวารกโนตันทังกาโรมหาเวโรเมทังกาโรมหายโสสารนังกาโรโรกาหิโตทิปังกาโรชุตินทาโรโกทัญโยชนะปาโมโกมังคาโรปุริสาสโพสมโนสุมพโนทิโรเรวโตรติวัตโนโสปิโตปุณสัมปันโนอโนมาตสีชโนตโมปัตุโมโรกาปโจโตนารโตวารสาร
ปู่ฤาษียาได้ลงอักขระไว้ที่ฟืนที่จะใช้จุด ในการกวน น้ำมันว่านทิพยโอสถค่ะ
ตัมปิพุทเทรัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขายังเวรคังอามาตังปานิตังยสนากานัสสกปติ
ตอนนี้ก็เริ่ม กวนน้ำมันว่านทิพยโอสถกันแล้วนะคะ ก็ปู่ฤาษียาท่านให้ทุกๆคน
สกายมุนิ ยังเวรคังอามาตังปานิตังยสนากาสกายมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาติหิจิตัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุยัมพุทธเสโตปริวันนะยิสุจิตปทาวจนามาตาปิตาเจมิกตา
เวียน กันนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการกวนน้ำมันว่านในครั้งนี้ให้ครบทุกๆท่านด้วยค่ะ
เทตาวาปฏิกามาสหสันเตกเตไมหังมหาปลาจิโตสิขีวัสติเตหนตุโสติกาปัสสยโตหังภเคนิยาริย เทวีอาสามุขีทุติยาปตารักขนามณีจินดาปจาทานันทสีทสา